มาดูครับ นี่คือปัญหาแบบอีกหนึ่งอย่างสำหรับคนเลี้ยงผึ้งโพรงนะ เลี้ยงผึ้งโพรงแบบธรรมชาตินะ ปัญหาของเขาก็คือเห็นไหมครับ จะมีตัวต่อ เห็นไหมตัวต่อมากวนหน้าเขาจะ อย่างเงี้ยนะแต่ผึ้งเขาก็จะไม่เปะทำ ไม่มีอันทำมาหากิน ไม่มีอันเวลาไปหาน้ำหวาน เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูใกล้ๆนะ นี่คือปัญหาระดับ ต้นๆ นี่คือตัวต่อครับ ตัวต่อเขาจะมาทำอะไรใช่ไหม เขาจะมาจับผึ้งกินไง <laughs> นี่ เพราะเขาจะกินนี่ตัวต่อ นี่คือปัญหานะครับ เราต้อง กำจัดช่วยเขา เห็นไหมเขาจะ พร้อมที่จะ สู้ครับ ถ้าเราเข้าแบบนี้นะ เราก็โดนต่อยนะ นี่คือการเลี้ยงผึ้งโพรง ไอ้ ผึ้งโพรงแบบธรรมชาตินะ เราไม่ได้เอาเขามาเลี้ยงหรืออะไรเขาเข้ามาอยู่เองนะครับเนี่ยไปละ แต่อยากบอกว่ามันคือปัญหาตัวต่อ เราต้องกำจัดช่วยเขา ถ้าเป็นอย่างนี้เขาจะไม่ออกไปหากินไง เขาจะพะวงเขาห่วงรังเขา นี่เขาก็ออกมาช่วยกันแล้ว ถือว่าอัปเดตไปในตัวนะวันนี้ครับ คือหลังจากที่เขาเข้ามา ประมาณ กี่เดือนแล้วเดือนหนึ่งมั้งหรือว่า3 อาทิตย์โดยประมาณนะครับ ผมจำวันไม่ค่อยได้ นี่ เป็นรายได้เสริมของเราที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรแค่ทำกล่องมาวางไว้นั่นแหละสิ่งที่เราลงทุนนะครับ หมายถึงว่าลงทุนเราไม่ต้องมาให้ข้าวให้น้ำเขาเดี๋ยวเขาไปทำมาหากินของเขาเองครับ ถึงเวลาเราก็มาเก็บเกี่ยวผลผลิตของเรา ที่เราทำกล่องมาวางให้เขา ต้นทุนมีแค่กล่องนี่แหละ คือ เป็นหนึ่งสิ่งที่คู่กับ การทำสวนเลยนะครับ แล้วก็ราคาก็ดีนะขวดละ300กิโลนึงครับ ขวดหนึ่งผมลองชั่งดูแล้วได้กิโลนึง เฉพาะน้ำนะครับไม่รวมขวด1 กิโลตกกิโลละ300นะที่บ้านผมขายนะตอนนี้จังหวัดเลยครับ ก็ขายราคานี้มาตั้งแต่10 ปี 20 ปีที่แล้วแล้วมั้งราคาเดียวเนี่ยไม่เคยขึ้นไม่เคยลงเลย นี่ เราก็ ทำวางไว้ วางโล่ไว้ ใกล้น้ำยิ่งใกล้แหล่งน้ำอย่างนี้ ยิ่งเจ๋วเลยครับ นะ ก็ให้เขาอยู่สัก 2-3 เดือนครับเราค่อยมาเปิดดูเขา เราก็จะได้น้ำหวานแบบฟรีๆ โอเคครับคลิปนี้สั้นๆหน่อยนะ สำหรับปัญหาของ หนึ่งปัญหาของการ เลี้ยงผึ้งโพรง คือศัตรูของเขาก็คือตัวต่อครับช่วงนี้ ขอบคุณครับสวัสดีครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ